มาปิดท้ายที่ข่าวนี้เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมที่ทราบเบาะแสนะคะ ช่วยแจ้งหน่อยว่าเอ๊ะใครกันแน่ที่มาทำแบบนี้
อืม
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวจริงๆค่ะ ไปเจอกับแก๊งที่ตัดสายไฟนะคะ ตัดจนเกลี้ยงหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ แม้แต่ศาลพระภูมิก็ไม่รอดค่ะ ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนหนักนะคะ ชาวบ้านบอกว่าการลักตัดสายไฟครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ แต่ว่าเป็นครั้งที่3แล้ว วอนตำรวจละค่ะ ตามตัวให้หน่อย ร้อยตำรวจโทรัชพลเสนีวงศ์ณอยุธยานะคะได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนร้ายเนี่ยไปลักตัดสายไฟที่หมู่บ้านเทวีฮัสริมถนนสาย 36 พัทยาระยองทำชาวบ้านเดือดร้อนหลายหลังนะคะคุณอิทธิอายุ 52 ปีค่ะ พาตำรวจไปชี้จุดที่กลุ่มคนร้ายนะคะ นั่งลอกสายไฟกันอยู่บริเวณป่าหญ้าในหมู่บ้าน คนร้ายเนี่ยพอเห็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเห็นคนก็วิ่งหนีไป แล้วก็ทิ้งอุปกรณ์เอาไว้หลายชิ้น ทั้งกรรไกรตัดสายเคเบิลเสื้อช็อปที่สำคัญมีโทรศัพท์มือถือหล่นอยู่ด้วย ถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ยังพบสายไฟทองแดงหลายม้วน สายไฟที่ถูกลอกแล้วอีกจำนวนมากคุณอิทธิเล่าต่อค่ะว่าก่อนเกิดเหตุไฟในหมู่บ้านเนี่ยดับทุกหลังหลังจากที่ไอ้เจ้ากลุ่มพวกนี้นะตัดสายไฟ ชาวบ้านก็แจ้งไปที่การไฟฟ้า พอเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามานะคะ คนร้ายเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่นะคะ ก็หนีไปเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกอย่างที่บอกไปเป็นครั้งที่3แล้วกับหมู่บ้านนี้ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนหนักมาก อยากที่ให้ตำรวจนะคะ เร่งตามจับให้ได้โดยเร็วอย่างที่บอกไปพี่แกงส้มคะ หลักฐานชิ้นสำคัญน่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละ
อืมโทรศัพท์ ครับ
เจ้าหน้าที่คงตามตัวได้แน่ๆเลย เพราะว่ามีชิ้นนี้นะคะ เบื้องต้นนะคะตำรวจเองก็เก็บหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลนะคะ รวมไปถึงเดี๋ยวจะไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดทั้งที่จุดเกิดเหตุ แล้วก็เส้นทางต่างๆนะคะ เพื่อตามจับตัว3คนร้ายนะคะ มาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ